เปิดอาชีพล่าสุดนางเอกดังหลังประกาศไม่รับงานละคร เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับเชอรี่ เข็มอัปสร นางเอกในตำนานช่องสามที่ตอนนี้ผันตัวเองมาทำงานนอกวงการบันเทิง โดยหลายๆครั้งจะเห็นสาวเชอรี่นั้น เธอไปบรรยายความรู้เกี่ยวกับวิชาการตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยๆ เมื่อไม่นานมานี้ เชอรี่ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังบรรยายหน้าคลาสพร้อมแคปชั่นว่า Sharing is caring ให้กับหลักสูตรผู้ประกอบการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ หลายครั้งที่เราได้ฟังเรื่องราวของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ บางคราวความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นอาจอยู่ไกลตัวเรา จะจนทำให้การออกเดินก้าวแรกไม่ใช่เรื่องง่าย เชอรี่เชื่อว่าการได้ยินได้ฟังเรื่องราวของแบรนด์ที่กำลังปลุกปั้น แบรนด์ที่ต้องพบเจอความท้าทายระหว่างทาง จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มออกก้าวเดินเล็กๆ ก้าวแรกที่เป็นก้าวที่สำคัญได้เช่นกัน คล้ายๆกับการมีเพื่อนร่วมออกเดินทางไปด้วยกัน ยังไงอย่างนั้นนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะ